ครับผมก็นะครับสวัสดีนะครับ FC ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ก็หลังจากที่รู้ผลกันไปแล้วใช่ไหมครับ087907ใช่ไหมครับ เราก็มีทั้งหลุดทั้งเข้ากันนะครับทีนี้แต่นะครับมีหลายท่านนะครับที่บอกว่าเสียดายรางวัลที่1ของ แอดเปิล นะครับซึ่งรางวัลที่1ที่ผมคำนวณให้นะครับทั้งหมดเนี่ย6ตัว และทีนี้มันได้ ในส่วนของ107นะครับก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และทีนี้นะครับก็จะมีสูตรเข้าอยู่ในส่วนของ2ตัว นะครับเป็นชุด2ตัว นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็น2ตัวล่าง นะครับเข้าล่างเนาะ47นี่ก็1งวดนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น92และถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ80นะครับแล้วก็52นะครับ จาก52มานะครับเราได้คู่7ใช่ไหมครับคู่7เนี่ยวันที่16มีนาก็ออก73นะครับถัดนั้นมานะครับในงวดประจำวันที่ แอดเปิลนะครับลง นะครับ มันจะได้ที่0607นะครับคู่นี้ นี่ครับนี่มันจะมีแนบไว้อยู่นะครับใครที่ @ap77 เนี่ยนะครับก็จะได้ในส่วนของ7007นะครับสมาชิก AP77 นะครับก็ยินดีด้วยนะครับก็จะมี0770นะครับ ส่วนสูตรนี้เนี่ยนะครับจะเป็นสูตร158อันนี้หลุดนะครับหลุดเสียดายมากนะครับ เนี่ยนะครับจริงๆแล้วนะครับสูตรของเราได้จะ158เยอะนะครับที่ผมลงให้นะครับ อันไหนเข้าเราก็บอกว่าเข้าอันไหนไม่เข้าเราก็ถือว่าไม่เข้านะครับอันนี้ลงจริงพูดจริงนะครับ อันนี้ชุด2ตัวบนนะครับ1819นะครับหลุดนะครับลงวันที่1นะครับ ตัวไหนเพราะว่าผมจะเขียนวันที่ไว้อยู่นะครับ อันนี้371นะครับเราพลาดไป1แต้มนะครับ พลาดไป1แต้มตัวนี้ใช้งานได้ต่อนะครับเนื่องจากว่านะครับผมตัว7กับตัว1เนี่ยนะครับ1สามารถจากที่เราบวก9เราสามารถที่จะบวก8ได้นะครับคงที่ถ้าสมมุติว่าบวก8ก็จะได้ที่7นะครับ7071อยู่นะครับฉะนั้นตัวนี้ยังใช้งานต่อได้นะครับเดี๋ยว Apple จะลุยต่อ นี่ครับ137นะครับชุดนี้กับ371นะครับมันจะมีคู่ของมันอยู่ นะครับส่วนตัวนี้ก็7เหมือนเดิมนะครับ573 538 539นะครับ เข้าตัว7ตัวเดียวนะครับผมอันนี้ก็7เหมือนเดิมนะครับ7กับ9นะครับผม ก็จะได้7494นะครับ9นี่มาแรงเหลือเกินนะครับอันนี้น่าจะคู่นี้น่าจะลงวันที่18นะครับเพราะผมจะลงวันที่ไว้อยู่นะครับอันไหนที่ลง นี่ครับ คู่นี้ลงวันที่18เห็นไหมครับอันนี้น่าจะเข้านะครับชุด2ตัวชนวิ่งจับคู่อ๋อหมายความว่านะครับผมถ้าในกรณีที่ว่าเทียบเลขวิ่งเนี่ยถ้าเลขวิ่งนะครับเนี่ย ถ้าสมมุติว่านะครับในกรณีที่ว่าตัวเด่นตัวชนเนี่ยมันชนกันอย่างเช่นอย่างเงี้ยที่ผมลงให้วันที่18นะครับจับย้อนดูได้นะครับ ถ้าอย่างนี้ไม่ชนก็แสดงว่าจับคู่ได้92ถ้าอย่างนี้ชน8นะครับก็ให้วิ่ง8ออก80ถ้าอย่างนี้นะครับชน5นะครับชน5ออก55นะครับถ้าอย่างนี้นะครับไม่ชนนะครับเราได้คู่73ออก73ถ้าอย่างนี้ไม่ชนนะครับเราได้คู่60 63 70 73นั่นก็หมายความว่านะครับตัว70เนี่ยจริงๆแล้วนะครับสูตรเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ สูตรล่างนะครับจริงๆแล้วน่าจะเป็นสูตรล่างนะครับตัวนี้ ลงวันที่19นะครับเราก็ยัง07นะครับจริงๆแล้ว7007นี่น่าจะชนเยอะอยู่นะครับจริงๆแล้วสูตรมันก็เข้าเยอะอยู่นะครับนะ อันนี้7007นะครับ ถัดมานะครับตัวหลัก10ล่างนะครับ10ล่างของเรานะครับ4สูตรเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับเห็นไหมครับเราได้6 9 6 7 6 7 6 7แต่บังเอิญนะครับเราไปเน้นที่หลัก6กับ7เยอะเกินและ9นี่ก็มองกันไปนะครับแต่เราก็ไม่ได้ที่เลข9อันนี้ก็เข้านะครับตัวหลัก10ล่างนะครับ เลขได้คู่7คู่7นะครับแล้วก็9อันนี้นะครับน่าจะเป็นในส่วนของ ตัวเด่นล่างนะครับ เน้นหลักหน่วยล่างนะครับเด่น2ตัวมาตัวนะครับก็ได้9กับ0นะครับชุดนี้นะครับเรา ถือว่ายังเข้าเป้าอยู่นะครับตัวนี้ นะครับเด่นล่างนะครับ2ชุดแล้วนะครับ จะเป็น2ชุดกับชุดนี้ นะครับ3ชุดแล้วนะครับผมที่เข้าเนี่ยทั้งหมดมี3ชุด นะครับทั้งหมดมี3ชุดแล้วนะครับ FC ทุกท่านเดี๋ยวผมจะเดินต่อเลยนะครับชุดไหนที่ว่ามันเข้าเนี่ยนะครับเราอย่าหยุดนะครับ อันไหนที่มันเข้าเราอย่าหยุดนะครับถัดมานะครับผมนี่แหละผมเน้นตัวนี้เลยเยอะเกิน นะครับหลายท่านก็คงจะเห็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น @ap77 หรือว่าสมาชิก VIP หรือว่า สมาชิก ไอ้นี่นะครับผมไปเน้นเกินนะครับ ยอมรับเลยนะครับผมว่าผมไปเน้นไอตัว94 95นะครับเยอะเกินนะครับ ยอมรับเลยนะครับผมนะว่าจริงๆมันก็ คือ นะครับเราก็ไม่คิดว่ามันจะมาในตำแหน่งที่ว่าจริงๆนะครับ นะครับยอมรับเลยนะครับตัวนี้นะครับเราผิดพลาดผิดคือผิดนะครับ นี่ก็ได้แต่94 95นะครับน่าจะลงวันที่1นี่แหละนะครับอันนี้ VIP นี่เห็นไหมครับ4959นี่ครับที่เป็นเน้นหนักเน้นเกินนะครับอันนี้หางเดียวอีก49อีก นะครับนะบวก5เข้าไปก็เป็น99นะใครจะไปรู้ใช่ไหมครับเพราะว่า <laughs> หวยนะครับอย่างว่านะสูตรนะโอ้แจ๋วเลยถ้าอย่างนั้นนะครับนี่ นะครับผมจะจัดชุดนี้นะครับก็คือเลข9เนี่ย9หลักหน่วยมาบวกกระทบกับตัวหลัก10ตัวนี้ อันนี้ก็9นะครับฉะนั้นเนี่ย เอายิงแบบนี้เลยไหมครับผมเนี่ยไอตัวหลัก10ตัวนี้กับตัวหลักหน่วยตัวนี้ผสมผสานกัน นะครับ เนี่ยแอปเปิลลองเทียบดูนะครับว่าถ้าเกิดมันได้จริงๆเดี๋ยวผมจะบรรเลงต่อเลยนะครับผมนะอย่างเช่น ตัวนี้นะครับได้9นะครับส่วนอันนี้ได้9โอเคได้นะครับผม ได้คู่9ออก92นะครับส่วนตัวนี้นะครับผมได้เลข8นะครับส่วนตัวนี้ก็8เอาละครับ ตัวนี้นะครับผมได้เลข5นะครับอันนี้ก็5เอาละครับส่วนตัวนี้นะครับได้เลข7ตัวนี้ก็7นะครับตัวนี้ได้9อันนี้ก็9เอาแล้วนะครับคู่นี้เดี๋ยวบรรเลงต่อแน่นะครับผมนะ ผมจะบรรเลงคู่นี้ต่อนะครับนี่เห็นไหมครับถ้าสูตรมันเข้าเราผสมผสานกันได้เลยนะครับนี่เราผมจะผสมผสานตัวนี้ให้ต่อเลยนะครับ507 507โอ้107ไม่มีนะครับไอตัวนี้มีแต่107ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย นะครับมีแต่107 701นะครับนี่เห็นไหมครับไอตัวนี้ก็9คู่นี้เนี่ยผมไปเน้นเกินนะครับ90 94 95นะครับนี่ก็ได้94 95อันนี้ก็94 95ฟาด9นะครับ วิ่ง9ก็ยังโอเคอยู่นะครับยังไงก็ต้อง9นะครับผมก็คิดว่า9มันมาแน่นอน9กับ4เนี่ยเห็นไหมครับอันนี้ก็95อีกชุดเดียว นะครับโอ้โห9หน้า9หลัง9เหลือเกินนะครับนี่ไงครับผมเสียดายมากเลยนะครับผมนะ จริงๆแล้วถ้าตัวนี้เป็น9นี่เราก็น่าจะได้นะเสียดายมาก017 710เนี่ย เราก็มาถูกทางแล้วเห็นไหมครับไอ้ตัวนี้มันจะเป็นคู่ของมันอยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้017เนี่ยมันจะเป็นคู่ของมันอยู่ นะครับอันนี้ก็217เนี่ยมันมีแถวเดียว นะครับเสียดายมากนะครับนะ แต่เราก็เข้ามาทางหมดแล้วนะครับ อันนี้อ๋ออันนี้น่าจะจับคู่นะครับผมจับคู่น่าจะเป็นของสมาชิก VIP นะครับที่ว่าผมส่งให้นะครับเพราะว่ามันจะมีตัวคู่ชนถ้าสมมุติว่าอย่างนี้นะครับเนี่ย นี่217อันนี้137 479อันนี้ถ้าผิดผิดติ๊กติ๊กนี่ครับ017 017อย่างนี้มันจะมาเป็นคู่เป็นคู่ของมันนะครับ137 138เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะโยงกันใกล้ๆอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะผมน่าจะทำให้ VIP นะครับเสียดายมากนะครับเนี่ย017 7อะไรเข้ามาหมดแล้วนะครับทิศทางเลขเนี่ยอย่างเงี้ย039อันนี้9กับ0อะไรมันก็เข้ามาหมดแล้วนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับผมนะ นี่เห็นไหมครับมันจะเป็นอยู่381 138เนี่ยมันจะเป็นคู่ของมันนะผมติ๊กไว้ติ๊กไว้เนี่ย นี่ครับมันก็จะเข้ามาหมดเลยครับ139 138 นะครับชุด3ตัวเนี่ยสูตรมันก็มีเข้าบ้างนะครับนี่ไหมครับมันก็จะยึดแค่เราตำแหน่งเราอะมันสลับกันเฉยๆอย่างเช่นนะครับมันจะมีสลับกันนี่ตัวนี้เห็นไหมครับ107เนี่ยถ้าสมมุติว่าหลักร้อยเป็น9นี่ก็เต็มๆเลยนะครับเนี่ย107กับ701เนี่ยคู่นี้โอ้โหเสียดายมากนะครับถ้าหลักร้อยเป็น9นี่ก็เต็มๆเลยนะครับผมแม่แน่นะครับผมจะเปลี่ยนแค่หลักร้อย นะครับชุดนี้ นี่เห็นไหมครับ179เนี่ยชุดนี้เสียดายมากเลยถ้าตัวนี้เป็น0ล่ะ เห็นไหมครับถ้าตัวนี้เป็น0เราก็ได้เนี่ย079แต่นี่มันเป็น179อันนี้เนี่ยเราไปปรับแค่ไม่ต้องบวกเราก็ได้แล้วหลักร้อย อันนี้ก็หาแค่หลักร้อยมาใส่ เห็นไหมครับตัวนี้หาแค่หลักร้อยมาใส่มันก็จะได้ที่0นะครับ79ก็ยังเข้าโต๊ดเห็นไหมครับ ไอ้ตัวนี้10หน่วยคู่10หน่วยบนล่างนะครับเนี่ยคู่นี้เน้นจัด นะครับเน้นล่างอันนี้น่าจะหลุดนะครับแต่ไปเข้าเด่นตัวนี้ นะครับเราได้คู่เด่นตัวนี้เนี่ย9อ่ะ นะครับส่วนตัวนี้เป็น4กับ5ก็เลยจัด4 4 9 5 9ไปเลยนะครับผมนะนี่เห็นไหม คู่นี้ก็ได้ชุดเดียวนะครับดึงออกเลยนะครับตัวนี้ก็เข้า ตัวเด่นนี่ไงครับรางวัลที่1โอ้โหหลายคนก็คงจะลุ้นเนี่ยมี FC บอกทักเข้ามาบอกโอ้โหแอปเปิล นะครับของเขานี่มัน087นะครับ907ของ Apple มัน861107ของ Apple มัน861107นะครับจริงๆแล้ว8มา0มา7มานะครับ เสียดายนะครับผมคิดอยู่แล้วว่า3ตัวหน้าของปกติเนี่ยมันจะเอา652เนี่ย มาไว้ด้านหลังผมสังเกตดูมานานแล้วผมสังเกตมาตั้งแต่417ใช่ไหมครับ417เนี่ยเขาจะเอาไว้ด้านหลังเขาจะมาไว้ฝั่งนี้ นี่ก็ยังมาก็เลยมาเป็น417 652ทีนี้พอจาก417แล้วทีนี้ผมก็คิดว่านะครับ652เนี่ยมันต้องเหลือ มันก็เลยมาล่างเนี่ยมันก็มาจริงนะครับมันก็มาทั้ง2กับ5ทีนี้ผมก็คิดว่าตัวนี้เหมือนกัน873เนี่ยยังไงก็ต้องมาด้านหลังจริงมาจริงๆเลยครับ8กับ7เนี่ยคือมันจะเอาตัวหน้ามาด้านหลังเนี่ย เสียดายมากทีนี้ผมก็ยังงงเอ๊ะเราจะทำตัวนี้หรือเปล่าเอาตัวนี้มาฝั่งนี้ถ้าสมมุติว่าเอา873หรือว่ามัน087อะไรประมาณนี้ มันจะกลับหน้ากลับหลังเปิดได้รางวัลที่1เต็มๆเลยเดี๋ยวชุดนี้เนี่ย นะครับอัดต่อได้เลยนะครับผม107เนี่ย นะครับ107จริงๆแล้วเราเปลี่ยนแค่หลักร้อยอีกเหมือนเดิมนะครับผมนะชุดนี้นะครับ โอ้โหเข้าเต็มๆเสียดายมากนะครับ อันนี้สรุปล่างนะครับไอ้พวกนี้909นะครับเด่นล่าง496นะครับชุดการันตีระวัง579นะครับอันนี้น่าจะเป็นชุดฟาด นี่ครับรางวัลที่1อันนี้ก็017 107ตัวนี้นะครับ เราพลาดไปหน่อยเดียวนะรางวัลที่1ของ Apple นี่ Apple ลง นะครับ เนี่ย อันนี้อะไรครับเนี่ยนี่นะครับ เห็นไหมครับสังเกตดูดีๆนะครับ Apple จะพลาดจากหลักร้อยนะครับถ้าเป็นหลักร้อยเนี่ย หลักร้อยเป็น9นี่ก็คือจบเลยนะครับลงวันที่1นะครับตัวนี้น่าจะลงวันที่1เลยเนี่ย นะครับเสียดายนะครับชุดนี้เนี่ยเน้นจริงๆนะ เน้นไปเน้นมาแต่ก็ยังใครที่คิด ตัดเล่นนะครับส่วนของ2ตัวเนี่ยยังไงก็ยินดีด้วยนะครับ2ตัว07เนี่ยนะครับคิดว่ายังไงก็ต้องได้นะครับเพราะว่าคนเราเล่นเลขก็ต้องตัดเล่นด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะเดินตัวนี้ต่อหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะมี โอ้ชุดล่างอีก นะครับล่างชุดนี้อีก นะครับผมเอา2ตัวล่างก่อนหรือว่าจะเอารางวัลที่1เดี๋ยวผมจะมาประกอบนะครับรางวัลที่1เนี่ยนะครับผมจะใช้นะครับเปลี่ยนแค่ตำแหน่งไม่กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยนะครับตำแหน่งไม่กี่ตัวนะครับ วิธีคิดหลักร้อยเนี่ยให้ดูตามมือปากกาผมได้เลยเดี๋ยวผมจะอัดต่อเลยนะครับรางวัลที่1ชุด3ตัวเนี่ย นะครับส่วนหลักหน่วยเนี่ย Apple จะใช้2ตัว นะครับ2ตัว หลักหน่วยนะครับอย่างเช่นตัวหลักร้อยเนี่ยนะครับ9บวก9 18 18บวก2นะครับ20 20บวก1 21นะครับ21บวก8 29 29บวก5 34นะครับให้เราใส่4เนี่ยตัวหลักร้อย นี่ครับทีนี้มาดูตัวหลัก10นะครับ2บวก7เป็น9 9บวก4นะครับ13 13บวก8 21ใส่1นะครับนี่หลักหน่วยนะครับ9บวก9 18นะครับ9 3 27นะครับ27บวก18นะครับ35 45นะครับ45บวก2 17นะครับ ให้เพิ่มไป1แต้มนะครับเป็น8นี่คือหมายความว่าเราจะได้อยู่1คู่นะครับนั่นก็หมายความว่านะครับ417และ418ตัดเล่นด้วยยังไงคนเราก็ต้องตัดเล่นนะครับ Apple จะย้ำเป็นพิเศษเลยเห็นไหมเมื่อกี้ตัดเล่นเรายังได้เลยนะครับนี่ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็เหมือนกับว่าคู่หนึ่งนะครับออก417เห็นไหมครับ งวดที่2ก็เหมือนกันนะครับงวดที่2ให้เราคำนวณ5นะครับผมบวก8ตัวนี้บวกกัน2ครั้งเลยนะครับผม9บวก9 18 18บวก5นะครับผม23 23บวก1 24นะครับ24บวก6นะครับ30 30บวก5นะครับ เป็น35นะครับ8บวก8 16 16บวก5นะครับ21 21บวก1 22นะครับ22บวก8 30 30บวก5ได้35ให้เราเนี่ยนะครับใส่เลข5จากนั้นนะครับมาดูในส่วนของตัวหลัก10 5บวก0นะครับได้5 5บวก4เป็น9 9บวก6นะครับเป็น15นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับ9บวก9 18นะครับ8 3 8บวก8 16 16บวก8 24 24บวก0ได้24 24บวก8นะครับเป็น 2บวก1เข้าไปเป็น3นะครับเราก็จะได้ในส่วนของ5 5 2นะครับและ5 5 3เห็นไหมครับตัดเล่นเหมือนเดิมนะครับผม52กับ53นะครับนั่นก็หมายความว่านะครับเราได้52อย่างเดียวครับท่านผู้ชมนี่พลาดไปแต้มเดียวหลักร้อย เห็นไหมครับอันนี้ผิดก็ผิดถูกก็ถูกนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสูตรหวยมันก็เป็นสูตรเก่านะครับที่ผมนำมาลงให้ นี่4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก5 11นะครับ11บวก10นะครับผมเป็น21 21บวก5นะครับ21บวก5เป็น26นะครับเป็น26 21บวก5เป็น26นะครับ4นะครับบวก7เป็น11 11บวก6 11บวก6เป็น17นะครับ17บวก10เป็น27นะครับให้เราใส่เลข7ทีนี้มาดูหลักหน่วยนะครับ5 10 15นะครับผม20 20บวก2ได้22บวก1เข้าไปนะครับเป็นเลข3เหมือนเดิมนะครับได้แค่2ตัวอีกแล้วนะครับผมนะ6 7 2 6 7 3นะครับเราจับคู่ก็จะเป็น72และ73อีกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็73เหมือนเดิมนะครับออก8 7 3นี่ไงครับปัญหามันอยู่ที่หลักร้อยจริงๆนะ แอดเพิ่งก็งงเหมือนกันนะครับว่าทำไมมันยากเหลือเกินหลักร้อย นะครับทีนี้มาดูในส่วนของงวดถัดมาเนี่ยชุดนี้เป็นสูตรเก่านะครับที่ผมเอามาลงเนี่ย นะครับ2บวก2เป็น4 4บวก0ได้4 4บวก7 11นะครับ11บวก4เป็น15นะครับ11บวก4เป็น15 15บวก5นะครับผมเท่ากับ20เห็นไหมครับ20มันก็เกินอยู่ดีใช่ไหมครับเพราะหลักร้อยมัน9นะครับ มันยากเหลือเกินนะครับผมนะยังเกินไปแต้มหนึ่งเลยเนี่ยแต่ถ้าตัวนี้ ลดลงไปอีกตัวนี้ก็ยิ่งขาดใหญ่เลยนะครับไม่ได้อีกมาดูหลัก10นะครับ0บวก5ได้5 5บวก8นะครับเป็น13 13บวก4นะครับ13บวก4ก็ เป็น17เอ๊ะมันจะออกโต๊ดหรือเปล่านะครับจะเข้าโต๊ดหรือเปล่าครับไม่แน่นะครับเนี่ย2บวก2นะครับผมเป็น4 7 3 21 21บวก3เป็น24นะครับ24บวก4นะครับผมเป็น28 8บวก1นะครับเป็น9โอ้โหได้โต๊ดนะครับพี่น้อง นะครับชุด3ตัวเนี่ยเห็นไหมครับ0 7 8 0 7 9นี่เลยครับได้โต๊ดแต่ตัว2ตัวนี่ไม่ได้นะครับเนี่ย7 8 7 9นี่ไม่ได้นะครับแต่นะครับถ้ามาอย่างนี้โอเคอยู่นะครับเพราะว่ามันจะเข้ามา2งวดเนี่ยเห็นไหมครับพอสุดท้ายในงวดนี้มาเข้านี่เลย นะครับได้079นะครับมันออก907เห็นไหมครับ ตามต่อเลยนะครับผมชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงวันที่ไว้เหมือนเดิมนะครับชุดนี้ตามต่อนะครับ รางวัลที่1นะครับเราคำนวณต่อเลย087907นะครับเอาชุดนี้ต่อนะครับ0 8 7 9 0 7นะครับให้ดูไว้เป็น แนวทางนะครับเพราะจริงๆแล้วนะครับเราก็ไม่รู้ว่าตัวเลขนะครับมันจะออกอะไรนะครับแต่จริงๆแล้ว Apple ก็คำนวณให้ตามที่สูตรมันเข้า เข้าคือเข้าไม่เข้าคือไม่เข้านะครับผมจะลงวันที่ไว้ตลอดนะครับ เพราะรู้ว่ามันต้องเป็นประเด็นแน่นอนนะครับยังไงเราก็ต้องลงวันที่ไว้ก่อนอันนี้ผมก็จะลงไว้ก่อนเลย ลงวันที่1เลย นะครับ ทีนี้นะครับมาดูในส่วนของตัวหลักร้อยถ้ามันเข้าโต๊ะอย่างนี้ถือว่าเล่นได้นะครับเผื่อมันจะฟุกอีกนะครับ0บวก8ได้8 8บวก8นะครับผมเป็น16 16บวก0ได้16 16บวก8นะครับเป็น24นะครับ16บวก8 24 24บวก5เอาอีกแล้วนะครับ24บวก5ก็ต้องเป็น29มาอีกแล้วนะครับหลักร้อยเนี่ย9เมื่อกี้งวดที่ผ่านมาไม่เห็นมา9นะครับมาดูหลัก10ครับ0นะครับบวก7 0บวก7ได้7นะครับ7บวก9เป็น16นะครับ16บวก8นะครับเท่ากับ24มาแล้วเว้ย4โอ้โหมายากเหลือเกินนะครับ16บวก8เป็น24เผลอๆตัวนี้มาหลักร้อยเลยทีนี้งวดนี้ นะครับมันจะสับเปลี่ยนกันหรือเปล่า นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ หลักหน่วยทีนี้ นะครับ8บวก8นะครับผมเป็น16 9 3 27นะครับ27บวก16นะครับ27บวก8 27บวก8 35 35บวก8 43นะครับโอ้โห Apple ก็ไม่ใช่เร็วเหมือนกันครับหัวสมองบางทีก็ช้าเหมือนกันนะครับผมใครบวกผิดบวกถูกนะครับ94เลยนะครับผมเนี่ย ตัวนี้ด้วยนะครับผม9บวก9เป็น18 18บวก18นะครับผม36นะครับ36นี่ครับ บวก16ไปเลยนะครับผมนะ6บวก6เป็น12 12ทด1 3 4 5นะครับผมเป็น52ใส่เลข2ครับ นะครับผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ9 4 2จะมาหรือไม่นะครับผมนะ2บวก1เข้าไปนะครับเป็น3นี่ไง ไม่แน่นะครับ3 4 9หรือว่า4 3 9เนี่ยผมว่านะ เพราะมันดูเหมือนมันจะกลับไปกลับมานะ6 7 3 8 7 3แล้วลดมามันไปเหลือออก8 7 3ก็มาเป็น9นะครับ907ดูมันเหมือนมันจะต้องเหลือตัวหนึ่ง นะครับนี่9 4 2 9 4 3ว้ามันต้องเหลือตัวหนึ่งนะครับถ้าเหลือก็คงจะเป็น9หรือเปล่า นะครับ42และก็43โอ้ยสงกรานต์ด้วยนะครับผมเนี่ย16 เมษายนเนี่ย นะครับใครที่ถูกอยู่ครับก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับไอ้9กับ9เนี่ยเราผมจะจัดมันต่อเนี่ยนะครับ9กับ9เมื่อกี้อย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ9กับ9ไอ้ตัวนี้ก็9อยู่แล้วใช่ไหมครับเราสามารถที่จะนำ9ตัวนี้มาเมื่อกี้ก็ดูไปแล้วเข้า นี่ครับอันนี้ก็9อันนี้ก็9นะครับ9แต่ไม่ใช่99นะครับ นี่ครับไอ้พวกนี้มีแต่9อย่างเดียวนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ คือมันได้คู่หมดอ่ะมันจับได้หมดอ่ะ9นะครับหรือจะเป็นรางวัลที่1อันเนี้ยเห็นไหมครับเสียดายนะผมพูดแล้วผมเสียดายมี FC บอกว่าเสียดายมากแอปเปิลนะ อย่างที่ผมบอกเลยครับอย่างงวดนี้เนี่ยไอ้907เนี่ยผมว่ามันต้องมาด้านหน้าแน่เลยเดี๋ยวผมจะพยายามนะครับปรับเปลี่ยน3ตัวเนี่ยหลักหมื่นหลักแสน หลักพันเนี่ย3ตัวหน้าผมพยายามจะให้มันได้907ที่เหลือด้านหลังค่อยว่ากันอีกที นะครับนะรางวัลที่1เนี่ยมาวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครถูกผมก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับตัวเลขนะครับอย่างที่ผมบอกทุกตัวเลขทุกอาจารย์ทุกการคำนวณนะครับมีเข้ามีหลุดมีผิดมีพลาดเราไม่สามารถการันตีได้เลยว่าตัวเลขเนี่ยมันจะต้องมาเต็ม 100% อย่างที่ Apple บอกนะครับให้ดูไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางและก็แสดงความยินดีกับสมาชิก AP77 ด้วยนะครับทุกคนคงจะได้ 0770 แน่นอนยินดีด้วยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ใครที่คิดว่าติดตาม Apple ล็อก save ไว้เลยนะครับผมนะ save ไว้ก่อนผมว่าเท่าที่ผมดูนะผมว่ามันน่าจะเป็น 493 นะผมว่าน่าจะเป็น 493 เพื่อนๆว่าเหมือนกันไหมนะครับเพื่อนๆว่าเหมือนกันไหม493 นะครับผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละ493เนี่ยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ